เราถึง Harbin แล้วเพื่อนๆตอนนี้-17 องศาครับ
ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆบินมาจีนกันครับ มาตะลุยความหนาว-30 องศา ณ เมืองที่แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง จนทุกๆปีเนี่ยชาวบ้านต้องตัดมาสร้างเป็นปราสาทน้ำแข็งเลย ยินดีต้อนรับสู่ความอลังการของ Harbin
มาถึงแล้ว
EP นี้จะข้ามไปที่ฉานไป่ซานด้วยนะ เมืองที่ขุนเขาถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนตลอดทั้งปี มาเล่นกิจกรรมเสียวบนสไลเดอร์น้ำแข็งธรรมชาติ และชมงานศิลปะที่ถูกสร้างขึ้นจากความเย็นสุดขั้วจนกลายเป็นงานประติมากรรมน้ำแข็งที่หาดูได้ยากที่สุดในโลก และที่ Harbin เราก็พาเดินถนนคนเดินเลาะไปทุกตรอกซอกซอย ดูวิถีชีวิตผู้คน
มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
และที่ห้ามพลาดคือการซดความร้อนแรงของหม่าล่าหม้อไฟแก้หนาวแบบสะใจไปเลย ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยความโรแมนติกกับโบสถ์ประจำเมืองในยามค่ำคืนที่บอกเลยว่าสุดตลอดทั้งทริป
โอ้
ไปกัน
สวยเลย บาย เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวแบบหลายที่มากๆ คือมีทั้งแบบปราสาทน้ำแข็ง หมู่บ้านน้ำแข็ง แบบกิจกรรมแบบ rafting แล้วก็แบบพวกของกินแปลกๆเงี้ยเยอะมากเลย แล้วทริปเนี้ยก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะ มากับเพื่อนหลายคนด้วยโอ้ยไม่ได้ vlog นานอ่ะตื่นเต้น เฮ้ย ที่สนามบิน Harbin เขาดีมากเลยเขาจะมีแบบกล้องถ่ายไว้ตอนคนยกว่าแบบเป็นยังไง โอเคไหม ไม่ได้โยนไม่ได้อะไรมีหลักฐานเผื่อแบบเคลมกระเป๋าไงเขามีตัวเคลมกระเป๋า นี่ไงที่เคลมกระเป๋าห้องสีเขียวอ้าวนุ่นอยู่นู่น
อีอ้อ อีอ้อจ้า คนใช้บริการ สรุปคนใช้บริการเคลมกระเป๋าก็คือ เพื่อนเราเองครับ
Welcome to minus 20 เฮ้ยดูดิ ตาลแบบควันออกปากเลยอะ ประเทศจีนนี่เป็นเมืองที่เหม็นควันบุหรี่มาก แล้วพี่อ้อกับพ่อ ยังไม่ออกมา อันนี้เราเรียกดีดีนะครับ
สำหรับใครที่จะไปประเทศจีนด้วยตัวเองเนี่ยอย่าลืมโหลดแอป DiDi ไว้นะฮะ เพราะว่าแอปเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเรียกรถอันดับหนึ่งของประเทศจีน มันก็จะคล้ายๆกับ Uber Grab หรือ Bolt ในบ้านเรานั่นเอง
กูถามว่า6 6 3 6เลขอะไรเหี้ยกูถามแล้วกูเรียกมา
เดี๋ยวจะขอออกไปรับเพื่อนๆหน่อยนะครับ เพื่อนมาถึงแล้วอะครับ อ้าวพี่อ้อมาไงอะ
เจอมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เฮ้ยมายังไงก็คุณพายมายังไง <laughs> เดี๋ยวช่วยยกของก่อน
ว่า
ลูกชิ้นปิ้งร่วมสาบานไป <laughs>
โอ้ สวยเลย โบสถ์เซนต์โซเฟียเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นก็จะคล้ายกับประติมากรรมของฝั่งรัสเซียใช่ไหมฮะ ใช่แล้วครับที่นี่เนี่ยสร้างโดยกองทัพรัสเซียในปี 1907 เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของทหารในช่วงสงครามรัสเซียญี่ปุ่น จุดเด่นคือโดมทรงหัวหอมนี่แหละ มีสีเขียวเข้ม contrast กับตัวผนังที่เป็นสีอิฐแดงถ่ายรูปสวยมากๆ จะเป็นศิลปะแบบนีโอไบแซนไทน์มีที่เช่าชุดให้เพื่อนๆได้ถ่ายรูป จะมีช่างภาพแบบรับจบครบ one stop service เลย ถ้าอยากจะให้แนะนำสักหนึ่งเรื่องก็อยากจะแนะนำให้ไปช่วงเช้าครับ เพราะว่าช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีคน
ตอนแรกทุกคนดูไม่ได้จะสั่งน้ำมะเขือเทศนะ แล้วอยู่ๆก็อยาก
ชอบไอ้นี่ อันนี้มันเหมือนซอสไอ้นั่นอะ ก็แบบโทษนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กำเป
โอ้ย
ขอหยิบเชียวกินก่อนเลย
จริงๆร้านหม้อไฟร้านนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับโบสถ์มากเลยนะเดินมาซอยถัดไปก็ถึงเลย
ทำไมมือสั่น พริกเดี๋ยวกูจุ่มให้
ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าเพื่อนๆดูคนในร้านสิครับโหโคตรเยอะแล้วก็ยังมีต่อคิวอยู่หน้าร้านนอกร้านด้วยนะ ส่วนตัวผมว่าอร่อยไปตำกัน
ถนนเส้นนี้สวยมาก คล้ายๆเมียงดงแบบช่วงหน้าหนาว สวยมากๆเลยเสียอย่างเดียวแค่ไม่มีแบบสตรีทฟู้ดด้านข้าง
มีเขาหาเจอไอ้นี่แล้วนะ
หรอ
ไอติมโคนที่เขากินกันอันใหญ่ๆอ่ะ
หรอ อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะ
อันนี้เลย น่ากลัวมาก ดูดิ คุณไปดูใกล้ดิ
บริเวณถนนคนเดินเนี่ยมันจะมีอยู่เวิ้งเวิ้งหนึ่งฮะที่อาจจะต้องเดินเข้าไปหน่อยที่หน้าร้านเนี่ยเขาจะขายตัวไอติมที่มันเป็น soft cream เนาะมันจะเป็นแป้งแล้วท็อปปิ้งด้วย soft cream ไอศครีมอะครับเพื่อนๆเดินเข้าไปนะมันจะเป็นย่านที่คล้ายๆกับเมืองของแฮร์รี่พอตเตอร์เลย
แล้วคุณถือเบียร์เหมือน butter beer เลยอ่ะ เหมือนไม่ใช่เบียร์ตอนนี้เข้ามาอย่างนี้นะเป็น butter beer เลย
คือมันเป็นเมืองที่สวยมากเป็นเมืองที่แบบโคตรจะลี้ลับแต่ว่าน่ารักมากเพื่อนห้ามพลาดนะตัวหน้าร้านเนี่ยมันจะเขียนว่า since 1919เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วข้างในก็คือมีของซื้อของขายเต็มไปหมดน่ารักสุดๆ
โอ้ยร้อน อุ้ย เขาใส่ผงอะไรไม่รู้อ่ะคุณลองแตะๆก่อนก็ได้ เฮ้ยร้อน
อร่อย อร่อย มันคล้ายๆผงหม่าล่า
มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ มันมีกลิ่นหม่าล่าด้วยอ่ะ มันกลิ่นหม่าล่าแต่มันร้อนมากเลยทำไมกินกันได้วะ ลิ้นพอง มันร้อนข้างนอกมันกรอบๆเว้ยอร่อยนะ ไม้ละ50อ่ะ บาท 15 หยวนอ่ะ แพง
จากถนนคนเดินเนี่ยเดินตรงไปทางแม่น้ำเรื่อยๆ ก็จะถึงจุดเขาดาวของเราแล้วครับ ซึ่งจุดเขาดาวของเราที่นี่เนี่ยก็อยู่ริมแม่น้ำเลย ผมมีความหวังว่าเราจะได้เจอพลุแบบตระการตาแบบทั่วทั้งผืนน้ำอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะก็แอบผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่าที่ Harbin เขาไม่จุดพลุในเมืองกันครับ แต่ว่าพลุที่ได้ยินและได้เห็นแบบไกลๆอ่ะ คือพลุที่จุดที่ Snow Festival ครับ ยังไงก็ Happy New Year
เสียงเพิ่งมา
2025 นะครับ
เสียงพลุเพิ่งมาดูดิ นู่นไปดูพลุกัน
ถ้าให้ประโยคเดียวกับปี 2024 อ่ะ จะพูดว่าอะไร
คู
คูลเลยเหรอ
เออกูรู้สึกว่าปีที่แล้วกูแบบ ผ่านอะไรมาเยอะมากแบบ
หรอ
เรื่องดีๆแบบเรื่องคูลๆที่กูแบบ
เรื่องดีๆใช่ไหม
ทำแล้วกูรู้สึก กูไม่คิดว่ากูจะได้ทำ
เฮ้ย ตานะ
นันรู้สึกว่าเป็นปีที่ตันตัดสินใจจะทำอะไรที่มันแบบเด็ดขาด
กูสวยยัง
เช่น กรณีที่ว่าเลือกงานตันก็เลือกงานที่มันเด็ดขาด แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องแบบ ความรักอะไรเงี้ย ก็สามารถแบบประโยคเดียวก็คือตัดได้เลย
แปลว่าตัดได้เลย
ใช่ก็คือยอมพูดทุกอย่างที่ตัวเองอะอยากทำ
อันนี้ครู อันนี้ตัดได้เลย
ใช่
อันเนี้ย
มีความสุขมากแค่นั้นเลย
มีความสุขมาก
ได้ใช้ชีวิตเต็มที่มากๆในปีที่ผ่านมา
อู้
แค่นี้เลย
ถามคืนสิปี 2024 ที่ผ่านมา ขอหนึ่งประโยค
กูรู้สึกว่ามัน steady มากๆอ่ะ มัน
ปกติธรรมดา
ปกติธรรมดา แต่แค่แบบมันมี after effect มานิดหนึ่งกูเขาเรียกว่าอะไร มัน after effect อ่ะ ในปีช่วง2 2 3อะนะ24มันก็เลยแบบ ถ้าเกิดจะให้สรุปแบบอย่างนั้นเลยก็คือ ถ้าล้มแล้วแม่งต้องลุกเลยถ้าลุกไม่ได้ก็รีบคลานให้เร็วที่สุด จาก Harbin ไปฉานไป่ซานเนี่ยจริงๆมันเดินทางได้หลายแบบมากๆเลยนะวิธีที่สะดวกที่สุดคือรถไฟความเร็วสูงครับใช้เวลาเพียง4ชั่วโมงแต่ว่าจะต้องจองก่อนเดินทาง7วันเท่านั้นซึ่งเราจองไม่ทันครับก็เลยได้เป็นรถไฟที่จะต้อง stop 1 stop นั่ง4ชั่วโมงหยุด1สถานีแล้วก็นั่งต่อไปอีก2ชั่วโมงเพื่อไปถึงที่ฉานไป่ซาน station ครับหลังจากนั้นเนี่ยรถของที่พักเขาก็จะมารับเราเข้าที่พักจากสถานีรถไฟใช้เวลาไม่ถึง10นาทีก็ถึงที่พักแล้ว
สวัสดีฉางไป่ซานครับ ที่นี่คือ เมืองที่เห็นรีวิวครั้งแรกแล้วแบบอยากมาเลยคือมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆนี่คือวันที่2ของทริปนะตรงเนี้ยที่พักเราคืนนี้อยู่ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะมากๆซึ่งอ่านว่าลินฉูจูกวนจิงบินซู <laughs> ตรงบริเวณเนี่ยเขาเรียกว่าจุด north เนาะมันสามารถที่จะเล่น rafting ได้ไอตัวที่ rafting ที่เขาปล่อยเป็นแบบสไลด์มาจากตัวหิมะแล้วมันก็จะไหลลงน้ำแล้วก็เนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดจบซึ่งที่พักของเราจะอยู่ตรงนี้แล้วดูน้ำเนี่ยใสมากเมืองไหนที่มีหิมะหรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น glacier อยู่บนภูเขาอ่ะน้ำที่หล่นลงมามันจะใสเพราะว่ามันเป็นน้ำมาจากหิมะเนาะแล้วพวกปลาที่เนี่ยกินแล้วหวานมากใครเคยกินพวกปลาเท้าปลาอะไรเงี้ยปลาที่เนี่ยก็จะเป็นโซนเดียวกันเมนูที่เอาปลาไปทำหมาล่าเมืองเนี้ยอร่อยมากๆเดี๋ยวเราจะหาร้านที่ทานพวกนี้กัน
ครับ นี่ก็เป็นมาม่ามื้อแรกของวันนี้ ซึ่ง
อร่อยอ่ะ
เซฟแบบว่า แล้วก็มีไข่ชาด้วยเดี๋ยว อันนี้ก็คือแขกรับเชิญนะครับพี่แหม่มจากยโสธร อ้าวมนุษย์หิมะ
นี่ไงเจอแล้ว
ไม่หยุดอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองหิมะละแต่ว่าเป็นเมืองหิมะของฉางไป่ซานนะตอนนี้เขาก็จะเอาแบบตัว น้ำแข็งอ่ะมาทำเป็นรูปปั้นตุ๊กตาเยอะมากเลย ดูดิ เราเจอคนไทยด้วยนะเนี่ยคนไทย
คนไทยคนแรก
คนไทย ดูเต็มหมดเลยสวยมาก ซึ่งตรงนี้เองมันก็อยู่ในกลางเมืองตัว center ของ Chanbaishan เลยมันก็จะมีพวก tubing มีแบบอะไรอะ snowmobile แล้วก็มีแบบพวก ไอเขาเป็นกำแพงน้ำแข็งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูกำแพงน้ำแข็งกันต่อสวยมากเลยมันจะคล้ายๆกับว่าเป็นน้ำพุขึ้นไปแล้วน้ำก็แข็งมาเป็นแบบฉากกำแพง
โอ้ย
มันมีความแตกต่างอยู่ข้างบนไอ้นี้ด้วยนะชุดมันอะ
มันจะมีดูสังเกตมันจะมีหูกับใส่หมวก
โอ้
ไอ้ตัวนี้ใส่หมวก
เออ
多买进多多，对，暴富，福气多多，满意多多，对
อะไรอ่ะ
จิ้งจอก
对，吉祥如意，
จิ้งจอก
โอ
对，
้
招财，放下，
ไม่จั
放下吧，美女，
ง
อยากอุ้ม
放下吧。
อยาก
ต้องจ่ายตังค์นะ
ใจที่จะเหลือเหรอค่าอาหารน้อง
โอ้โห เป็นแท่งๆเลยอ่ะ ฮ่า คิดได้อยู่ไผ่คาเล็กจริงๆนะเนี่ยดูดิเป็นน้ำแข็งแบบเป็นไอซ์เคฟเป็นแท่งๆเลยเป็นงวงช้างอ่ะ ดูข้างบนดิโอ้ เห็นไหมเป็นร่องเป็นร่องเลยเนี่ยดูดิเป็นร่องเป็นร่องเลย
ตายเหรอครับ
แบบตายครับ
ปากคุณเป็นอะไรครับ
เฮ้ยเหมือนกล้องพังเลยว่ะ กล้องไปเลยอะ
อยาก จะร้องไห้
เกือบไม่ถึง เกือบไม่ถึง โอ้ย
อ้าวแล้วลงไปรูนั้นทำไม
แรงอ่ะ ไง
เออ เฮ้ยตรงนี้สูงมากเลยอ่ะ
เอาอันนี้ลงมาทีหลัง
ถือมันไปทาง
สภาพ
มันไม่ได้ไหลลงมาเลื่อนๆ
โอ้
มันต้องไปด้านโน้น
ย
โอ้ยเจ็บข้อเท้าอ่ะข้อเท้าชนตรงเนี้ย
ใช่มันต้องไปด้านโน้นตรงนี้มันจะเรียบ
เขาทำถึงแบบ original จริงๆ ต้องบอกว่าใครมาที่ฉานไป่ซานห้ามพลาดหม้อไฟหม่าล่าร้านนี้เลย มันอร่อยมากเพื่อนๆสามารถ save location ที่เราปักหมุดไว้ให้แล้วก็บอก driver ให้พาไปที่นี่ได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังสำหรับสายหม่าล่า
นี่คือชวนหม่าล่า original นะมันก็จะเป็นไม้อย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยก็หาทานได้ที่เชียงใหม่เลย เนี่ยถ้าบ้านเราก็คือเขาจะคิดไม้ละ5 บาทที่นี่ก็ไม้ละหยวนเนาะเสียบเท่าไหร่ก็คิดเป็นไม้คุณจะหยิบมาเท่าไหร่เขาคิดเป็นไม้พอทานเสร็จเนี่ย ไม้เนี่ยก็จะเอามาใส่ตรงนี้แล้วเขาก็จะนับเป็นราคาอีกทีมีไม้กี่ร้อยไม้ก็คูณ1 หยวนเข้าไปเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะกินกันกี่ไม้ <laughs> หมาเหล่าชื่อ
ถือว่าทำไม่ได้ใช่ไหม เราชื่อมีผัวหลายคน นั่นแหละ
ฮาวชื่อ
มาเราซื้อชื่อมา
กินปุ๊บ อีร้านตะวันสะบัดไปแบบนี้
โอ้โห
หืม
เห็ดหูหนู อะไรเห็ดหนังหูหนู อุ้ย อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ
Acting แรงอยู่
เอา
ตั้งแต่ทำงาน
วันนี้เรากินได้132ไม้นะครับ
ไม่ได้นับในนี้4ไม้
เฮ้ยโพโอ้ย ว้าว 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 Happy New Year!